เตรียมพร้อมแล้วนะคะสำหรับแพรว แพรววณิชค่ะ มิสซูปราเนชั่นแนลไทยแลนด์ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่กองประกวดซูปราเนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง เตรียมจัดรอบพรีลิมมินารีในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ โดยทางกองประกวด Miss and มิสเตอร์ Supranational Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ได้เปิดภาพสาวแพรวในชุดประจำชาติ เทวนารีศรีวิจายาค่ะ ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย จะสวมใส่ประชันความงดงามในรอบตัดสินของการประกวดเวทีระดับโลก ณ เมืองคราคูฟ ประเทศโปแลนด์ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ สำหรับชุดประจำชาติชุดนี้ค่ะ ต้องการสื่อถึงดินแดนภาคใต้ของไทย อันเป็นที่ตั้งของอาณาจักรศรีวิชัยในอดีต ที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านพุทธศาสนา และอารยธรรมอันเฟื่องฟูจากการสร้างเทวสถาน และประติมากรรมรูปหล่อสำริดที่เป็นเอกลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของไทยค่ะ รวมกับความงามสตรีภาคใต้ของไทยมารังสรรค์เป็นชุดที่งดงามประกอบกับพื้นเพของสาวแพรวค่ะ ที่เป็นสาวใต้ตาคมจากจังหวัดชุมพร ดินแดนภาคใต้ของเราทำให้สวมใส่ชุดออกมาดูงดงามดั่งนางในวรรณคดี ชวนสะกดทุกสายตาที่ได้เห็น ทำเอาแม่ๆแฟนนางงามนะคะ ต้องแห่ชื่นชม ทั้งในเพจของกองซูปราไทย และใน ไอ จี ส่วนตัวของสาวแพรวกันอย่างมากทีเดียวค่ะ ทางด้านสาวแพรวนะคะ ได้เผยว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของแพรว แพรวมีความสุขในทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมาเพื่อเข้ากองประกวดเป็นความสุขที่ล้นทะลักมากๆ ซึ่งการที่แพรวเป็นตัวแทนประเทศไทยครั้งนี้ไม่ได้มาทำเพื่อตัวเอง แต่มาในฐานะมิสไทยแลนด์ อยากเอาความเป็นไทยมาโชว์ให้โลกรู้ ขอขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจและร่วมโหวตให้แพรว และแพรวหวังว่าทุกคนจะแฮปปี้ไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าผลในรอบตัดสินวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร ขอให้รู้ไว้ว่าแพรวได้ทำเต็มที่ในทุกวินาที ทำทุกอย่างบนพื้นฐานของความสุข และ passion ที่มีกับการประกวดการที่แพรวมีประสบการณ์การประกวดมาทำให้รู้ว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็หวังถึงมง ขอฝากติดตามการประกวดของแพรวในรอบพรีลิม วันที่ สิบสอง กรกฎาคม และรอบ final สิบห้า กรกฎาคมนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ